มะนาวใส่ที่หลังค่ะ
ใส่นอกนอกหม้อนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วยถั่วป่น
ถั่วอ่าโอเคอุ้ยน่าทานมากๆเลย
ค่ะ คนให้เข้ากัน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ราดเลยใช่ไหมคะเชิญค่ะราดเลยค่ะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะ อันนี้ราดเลยใช่ไหมคะเวลาทานก็คืออ่าส่วนใหญ่เราจะทานอ่าตักมาแล้วก็จะราดด้วยน้ำจิ้มค่ะ
ค่ะ เป็นคำๆนะคะ
ใช่ค่ะอ่า
อืม ว้าว ขออนุญาตชิมหน่อยละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย อืม อืม ทบทวนอีกหน่อยได้ไหมคะว่าร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่ถนนแจ้งวัฒนะค่ะอ่าเลยศูนย์ราชการไปอยู่ตรงข้ามกับอ่าบิ๊กซีแจ้งวัฒนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อว่าร้าน
ร้านบั๋นแซวค่ะ
ค่ะ อืม ขออนุญาตค่ะ อืม หอมมาก อืม อืม อร่อยค่ะ
ค่ะ
อืม วันนี้ขอบคุณนะคะ สูตรอร่อยๆจากร้านปันแซวนะคะ คุณนฤชา ศูนย์ สอง เก้า แปด สอง แปด สี่ เก้า หนึ่ง นะคะวันนี้ขอบคุณคุณนฤชามากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นช่วงของครบเครื่องเรื่องบ้านๆนะคะ มีเนื้อหาดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงของเรื่องบ้านๆแล้วนะคะ นั่นก็คือในช่วงครบเครื่องเรื่องบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะ หลายคนก็คงจะมีคำถามปวดใจปวดจี๊ดเลยนะคะ ว่าบ้านรั่วมีน้ำซึมทำอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้วยกันนะคะ คุณโอเล่จากบริษัทมินิแม็กซิสค่ะ สวัสดีค่ะและวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะคะ
สวัสดีครับผม
คุณจงรักเหรียญวิไลรัตน์ค่ะ จากบริษัท Genial Thailand จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ชวนผู้เชี่ยวชาญมาด้วยเพราะว่าอะไรคะ
ครับผม ใช่ครับผม วันนี้เราช่วงนี้ฝนมันตกเยอะนะครับผมผมรู้สึกว่าหลายคนจะประสบปัญหาว่ามีน้ำรั่วมาตามหลังคาหรือตามผนังอะผมก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านการป้องกันการรั่วซึม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับต่างๆมาให้ความกระจ่างกับท่านผู้ชมครับผม
แสดงว่าเวลาที่เรามีบ้านแล้ว แล้วก็เรามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของน้ำรั่วซึมเนี่ย สถาปนิกอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไปอ๋อ
ใช่ครับผมก็จะมีศาสตร์หลายๆอย่างที่มีเฉพาะทางมากขึ้นนะครับลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเช่นกรณีหลังคารั่วนะครับสำหรับบ้านที่ที่มี
อืม ค่ะ
slope หรือมีการปูกระเบื้องต่างๆนะฮะหลังคารั่วเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงครับผมคุณจงรักครับ
เอ่อก่อนอื่นเนี่ยเราต้องต้องมองดูก่อนว่า ทางบ้านเนี่ยปกติมันจะอยู่สอง สอง สอง สองแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลังคาครับถ้าเป็นหลังคากระเบื้องนะครับหลังคากระเบื้องทั่วไปเนี่ยก็คือผมก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดมีการรั่วซึมถ้าเป็นหลังคากระเบื้องก็คือเปลี่ยนซะ
ค่ะ อืม
นะครับเปลี่ยน เรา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 จะไม่สามารถที่จะไปใช้วัสดุที่มีการทาหรืออะไรนั่นนั่นคืออีกเรื่องเดี๋ยวเราจะจะพูดถึงอีกทีหนึ่งส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องของดาดฟ้า
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมครับดาดฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ปัญหาของมันเนี่ยก็จะเกิดจากการหนึ่งเนี่ยในเรื่องของโครงสร้างนะครับเรื่องของโครงสร้างเรื่องของการการก่อสร้างนะครับในเรื่องของการเตรียม
ค่ะ
วัสดุอย่างเช่นปูน
ครับผมครับ
นะครับอย่าง ครับผม
อย่างนี้คือคุณจงรักจะไม่แนะนำให้ใช้ลักษณะการทาสำหรับหลังคากระเบื้องถูกไหมฮะเพราะว่าทำให้บางทีรู้สึกว่ามันทาไปแล้วมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
มันอาจจะเกิดการรั่วซึมอีกได้
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็ทำให้หลังคาเนี่ยมีรอยทาสีเต็มไปหมดเลยแล้วนานๆไปสีหรือวัสดุที่ทาอยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะหลุดล่อนออกไป
อะไรอย่างนี้แล้วแก้ด้วยวิธีอะไรอะคะ
ก็คือแนะนำว่าอันนี้แนะนำว่าขอให้เปลี่ยนกระเบื้องแต่ทีนี้วิธีการเปลี่ยนกระเบื้องเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนดูตามลายลายน้ำนะครับว่าลายน้ำมันมาทางไหนฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนทั้งแถวในบริเวณนั้นทั้งตลอดแนวของของ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่างอย่าง
กระเบื้องเพราะเราไม่รู้ว่า
อย่างนิดนึงนะฮะเสริมนิดนึง
บริเวณไหน
ค่ะ
อย่างเช่นว่าสมมติว่า น้ำเนี่ยเราหยดหยดตรงตรงเนี้ยสมมติเราหยดตรงนี้ปุ๊บบางทีเนี่ยจุดที่รั่วอาจจะไม่ใช่ตรงนี้มันอาจจะอยู่บริเวณในแนวเดียวกันจากจากจุดสูงสุดคือที่เป็นอกไก่
อืม
นะครับมันก็จะไหลลงมาแล้วมาหยดในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนกระเบื้องเราก็จะเปลี่ยน
อืม
ในแนวแนวระนาบ
เพื่อให้การเปลี่ยนครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนแล้วก็เห็นผลว่ามันไม่รั่วอีก
อืมค่ะ
นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราข้ามมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่า เดี๋ยวนี้อาคารสมัยใหม่เนี่ยมักจะชอบทำเป็นหลังคา คอนกรีต slab นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าหลังคาดาดฟ้านะฮะเรียกภาษาชาวบ้านก็เรียกหลังคาดาดฟ้าคุณลาล่าทราบไหมฮะว่าเหตุผลใดถึงหลังคาดาดฟ้าลักษณะพวกนี้ถึง มีโอกาสรั่วซึมสูง
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบนะครับผมก็เนื่องจากหนึ่งคือเหตุผลจากทางด้านโครงสร้างที่ทำโครงสร้างไม่ดีนะฮะ
อืมเหมือนว่าเอาต้นทุนต่ำๆเข้าไว้เหรอคะอ๋อ
นะอันส่วนส่วนหนึ่งละ ใช่ครับผมหรือว่าการก่อสร้างที่ช่างไม่มีความเชี่ยวชาญพอนะฮะนั่นนั่นคือเหตุผล
อืม
ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะครับคือช่างอาจจะก่อสร้างดีแล้วครับแต่เป็นจากธรรมชาติครับผมปกติแล้วเราอยู่ในในในห้องแถวหรือในอาคารที่เป็นหลังคาคอนกรีตนะฮะอุณหภูมิข้างนอกมันจะสูงมากๆนะครับผมเนื่องจากแสงแดดมันแผดเผาลงมาแต่พออยู่พออยู่ในห้องเนี่ยเราก็จะมักจะเปิดแอร์
อืม
ค่ะ
พอเปิดแอร์อุณหภูมิในห้องมันก็เกิดอุณหภูมิต่ำขึ้นมา ฉะนั้นความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิที่อยู่ภายในห้องเนี่ยซึ่งเป็นอุณหภูมิต่ำนะกับข้างนอกเนี่ยมันสูง
อ๋อ ค่ะ ก็มีไอน้ำ
ใช่ครับผมมันทำให้เกิดทำให้ปฏิกิริยาของคอนกรีตเนี่ยเกิดการ crack ตัวหรือการแตกตัวครับผม
ใช่ไหมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดการรั่วซึมได้
อ๋อ
นะครับวิธีการทำให้เกิดแก้ปัญหาในการรั่วซึมเนี่ยไม่ทราบคุณจงรักทำได้ยังไงครับ
ค่ะ
สิ่งที่จะมาแก้ไขนะครับก็คือเราต้องใช้วัสดุที่มีความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นหยุ่นตัวมาเคลือบไว้ด้านบนวัสดุเนี่ยมันจะมีอยู่บ้านเราจะมีอยู่สามแบบนะครับแบบแรกเขาเรียกว่าเป็นบิทูเมน
อืม ค่ะ
ขอขอใช้ศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แบบที่สองเป็นอะคริลิก แบบที่สามเป็นเขาเรียกโพลียูรีเทนนะครับ
ค่ะ
เรากล่าวถึงแบบแรกก่อนแล้วกันในส่วนของบิทูเมน บิทูเมนเนี่ยก็คือ ท่าน เรียกง่ายๆว่าจะเป็นพวกยางมะตอยนะยาง
เหมือนยางมะตอยนะ
อ๋อ
มะตอยทั่วไปอาจจะมีหลายแบรนด์นะครับคือเป็นสีดำๆนะครับอายุการใช้งานก็ประมาณสามเดือนถึงหกเดือน
ค่ะ
นะครับเวลาที่เราเราคือใช้สำหรับอาคารที่ระยะสั้นนะครับชั่วคราวนะครับพวกนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาด
ค่ะ
ตัวที่สองคืออะคริลิก อะคริลิกเดี๋ยวนี้ก็ มีออกมาเยอะแยะเลยนะครับอะคริลิก เราเรียกง่ายว่าเป็นวัสดุกันซึมนะวัสดุกันซึมหรือเป็นเหมือนกับสีแต่จะมีความข้นกว่านะครับ
อืม ค่ะ อืม
เราก็ใช้ใช้ใช้ทาบนดาดฟ้าเหมือนกันนะครับใช้ทา
อืม
ก็เรียกว่าทาดีกว่าใช้ใช้ประมาณสาม สาม สาม สามรอบนะครับต่อคือสามการ coating เนี่ยสามครั้ง
ค่ะ
นะครับถึงจะครบสเปคนะครับตัวที่สามก็คือโพลียูรีเทนนะครับโพลียูรีเทนเนี่ยจะเป็นเกรดที่ดีกว่าคือคือคือว่าดี
ค่ะ อืม
ดีกว่าอะคริลิก
ที่สุดตอนนี้ดีกว่าอะคริลิกนะครับราคาก็จะโดดขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ อืมโอ้
น่าจะประมาณหกหกร้อย เจ็ดร้อยบาท
โอ้โฮ
ต่อตารางเมตร
ครับผมแต่ว่าอายุการใช้งานยาวนานกว่าเป็น
แต่ก็ได้ผลดีอืม
ใช่ครับเป็นสิบปี
สิบปี
อืม
นะฮะก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมว่า
นะครับ
มีเงินพอที่จะลงทุนขั้นไหนนะครับผมถ้าเกิดแนะนำก็คือโพลี
อ๋อค่ะ
เอ่อถ้าเกิดแนะนำเป็นอะคริลิกก่อน
อะคริลิกก่อน
นะอะคริลิกเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของของเขาเรียกกลางๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อายุการใช้งานของมันเนี่ย ประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเป็นโพลียูรีเทนก็ห้าปีขึ้นไป
ครับผมครับผม
ห้าปีไปถึงสิบปีแล้วแล้วแต่เกรดของ
อ๋อค่ะ
ครับผมครับ
วัสดุแต่ถ้าเกิดเป็นตัวบิทูเมนเมื่อเมื่อเมื่อข้างต้นก็ประมาณสาม
ครับ
สามเดือนถึงหกเดือนก็ก็มันจะค่อยๆเสื่อมละ
โอ้ โอ้โฮต่างกัน
ครับผมครับ อันนี้เดี๋ยวให้ให้ความรู้กับคุณผู้ชมนิดนึงก่อนนะครับผมว่าเอ่อนี่นี่คือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับคือ
หลายเลย ค่ะ
ใช่ครับ
การหลังจากที่เราสร้างอยู่บ้านไปแล้วแล้วเกิดการรั่วซึมสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังสร้างบ้านหลังใหม่อยู่หรือกำลังกำลังกำลังทำหลังคาอยู่ทำบ่อน้ำอยู่ทำห้องน้ำอยู่เราให้รู้จัก
ค่ะ
ลักษณะของน้ำยาผสมกันซึมหน่อยนะฮะน้ำยาผสมกันซึมเป็นยังไงบ้างครับคุณรักครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านคิดว่า ถ้าเกิดรั่วซึมนะหรือหรือก่อสร้างใหม่ เราผสมน้ำยากันซึมไปแล้วบ้านเราจะไม่รั่วซึมละแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับคือคือน้ำยาผสมกันซึมผสมน้ำเรียกน้ำยากันซึมแล้วกันตัวนี้เวลาผสมเข้าไปในคอนกรีตเนี่ย มันจะทำให้คอนกรีตเนี่ย เทง่ายขึ้น
อืมค่ะ
คอนกรีตมันจะเหลวโดยที่ไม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 ่ต้องใช้น้ำเยอะนะครับถึงเวลาพอพอมันเซ็ตตัวปั๊บเนี่ยมันจะบีบตัวโมเลกุลของตัวตัว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปูน
เนื้อเนื้อเนื้อคอนกรีตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เข้าให้แน่น
อือฮึ
ทำให้น้ำไม่รั่วไม่ซึมแ
ครับผม
ค่ะ
ต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สมมุติว่า เกิดอาคารสั่น หรืออาคารอยู่ริมถนนมีการสั่นสั่นการการสั่นไหวของอาคาร
ค่ะ
มันก็เกิดอาการ crack ได้เพราะว่าคือน้ำจะรั่วก็คือ พื้นคอนกรีต crack หรือหรือแตกร้าว
ครับผม
อืม
ฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
เบื้องต้นที่เราใช้วัสดุกันซึมเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่า มันจะดีถ้าเกิดโครงสร้างเราไม่แตก
ครับผม
อืม
ครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ความคิดใหม่แล้วก็ความรู้ใหม่นะคะแล้วก็เป็นแนวทางที่เราจะไปดูแลบ้านของเรานะคะก็คุณผู้ชมก็เลือกเอาดูแล้วกันว่าชอบแบบไหนนะคะมีคำถามอะไรโทรได้ค่ะอยากคุยกับคุณโอเล่นะคะศูนย์ สอง สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ หก หนึ่งนะคะถ้าอยากคุยกับคุณจงรักนะคะศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ หกหนึ่งหกหนึ่ง ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคุณโอเล่จากบริษัทมินิแม็กซิสและคุณจงรักจากบริษัทจีเนียลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็ใครที่อยากมาเป็นเพื่อนกับเรานะคะ ชวนกันอีกครั้งค่ะ Facebook นะคะ Weekend Club ที วี ค่ะ หรือว่าจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาติมาชมก็ได้ค่ะ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ ที่บุญถาวรเกษตรนวมินทร์กว้างใหญ่มาก
ใหญ่มากมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ